จังหวัดขอนแก่นชูซอฟต์พาวเวอร์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ผ่านภาพยนตร์แนวแฟนตาซีระทึกขวัญ และแอคชั่นจากทีมงานคนขอนแก่นค่ะ ที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ บริษัทถนัดหนังจำกัดสำนักงานใหญ่ได้เฮ็ดพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องสี่ขมัง ซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวแฟนตาซีระทึกขวัญและแอคชั่นจากทีมงานคนขอนแก่น เพื่อส่งเสริมแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมขอนแก่นให้มีความน่าสนใจจนมาสู่การท่องเที่ยวในจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสุรสิทธิ์สิงห์หลงค่ะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีบวงสรวง พร้อมกับหัวหน้าส่วนภาครัฐภาคเอกชนนำทีมโดยคณะผู้กำกับภาพยนตร์ร้อยล้านค่ะ นายธนิตจิตนุกูลเป็นผู้กำกับเรื่องบางระจัน นายปรัชญาปิ่นแก้วค่ะ ผู้กำกับต้มยำกุ้งองค์บาก นายบัณฑิตทองดีค่ะ ผู้กำกับพุ่มพวง มาเป็นโปรดิวเซอร์ และก็มีผู้กำกับหน้าใหม่อย่างนางกุลการแมมเบอร์ค่ะ ซึ่งเป็นชาวขอนแก่นที่มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
นายปรัชญาปิ่นแก้วครับก็บอกว่าภาพยนตร์สี่ขมังเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีเว้าถึงวัฒนธรรมความเชื่อนำเอาสิ่งที่เป็นสมบัติของขอนแก่นมาเรียงร้อยผ่านเรื่องราวที่สนุกสนานร่วมสมัย ให้คนเบิ่งได้เข้าใจมีความรู้สึกไปนำแน่ ซึ่งการสร้างหนังเรื่องนี้ครับคนขอนแก่นมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับแนวคิดแผนในการพัฒนาเมืองเฮาในฐานะภาพยนตร์ก็นำมาเชื่อมต่อกันแล้วก็เอามาเป็นภาพยนตร์ร่วมกันหาไอเดียที่ดีที่สุดแล้วก็สร้างหนังเรื่องแรกออกมา ซึ่งได้ผ่านกระบวนการคัดเลือกส่งเข้าประกวด 32 เรื่อง เรื่องสี่ขมังนะครับเป็นเรื่องแรกที่สิเฮ็ดว่าซั่นว่าไปฟังเสียงของผู้กำกับนะครับ
เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซี แล้วก็มี thriller ผสมด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ เป็นภาพยนตร์ที่เราจะพูดถึงวัฒนธรรม แล้วก็พูดถึงอาจจะมีความเชื่อ แล้วก็ นำเอาสิ่งที่เป็นสมบัติของขอนแก่น มาเรียงร้อยผ่านเรื่องราวที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็ให้ร่วมสมัยแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ได้ดูได้เข้าใจได้ แล้วก็มีความรู้สึกร่วมไปได้
ทางด้านนางกุลการแมมเบอร์ค่ะ ผู้กำกับหนังเรื่องนี้บอกว่าหนังเรื่องนี้มีความพิเศษคือเป็นการผสมผสานของวัฒนธรรมเก่าแก่ และความเป็นปัจจุบันที่นักแสดงเป็นคนรุ่นใหม่ ที่สิแสดงถ่ายทอดออกมา มั่นใจว่าสิถึกใจผู้ชมแน่นอน ซึ่งขอนแก่นนั้นมีทั้งภาพของอีสาน เน้นเอาวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างบ่ว่าสิเป็นเรื่องเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้า อาหาร ชีวิต วิถีผู้คนทั้งวัฒนธรรม ทุกอย่างมาร่วมกันและร่วมอยู่ในหนังเรื่องนี้ จังใดก็ตามนะคะ สิ่งที่คิดว่าในแง่ของคนเบิงก็สิรู้สึกสนุกสนาน และก็สิได้รับสิ่งที่สอดแทรกเข้าไปอย่างกลมกลืนค่ะ